หนิง ปณิดาเผยแหวนเพชรเม็ดโตน้องณิรินได้เป็นของขวัญวันเกิดจากคุณย่า นอกจากจะช่างพูดช่างจาแล้วยังสร้างความเอ็นดูให้กับผู้ใหญ่ได้เมตตาอยู่เสมอ สำหรับน้องณิริน ลูกสาวของหนิง ปณิดา กับอดีตสามีจีนจริน จนหลายคนที่ได้พบเจอหรือพูดคุยต่างหลงรักในความน่ารักของหนูน้อยทุกครั้ง ล่าสุด หนิง ปณิดาก็ได้เผยภาพ น้องณิรินอยู่ข้างคุณย่า พร้อมกล่องแหวนเพชรเม็ดโตที่มอบให้ โดยเธอเขียนแคปชั่นไว้ว่า อิจฉาเด็กณิรินได้เพชรอีกแล้ว เจอคุณย่าโอ ลุงบูมท่านทีไร ได้รับความรักและความเมตตาเอ็นดู จากคุณย่าโอทุกครั้งเลย กราบขอบพระคุณครอบครัวพี่บูมทุกๆคนที่รักและเมตตาหนิงและหลานมาโดยตลอดในทุกๆเรื่อง วงเล็บเป็นกำลังใจที่สำคัญมากๆ เวลาท้อก็ต้องคอยแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน แล้วไม่จบสักที ของขวัญที่มีค่ามากๆนี้จะคอยสอนหลานว่าเพราะอะไร คุณย่าโอท่านถึงเอ็นดูหนู ให้ณิรินรักษาสิ่งนี้ไว้ การเลี้ยงลูกที่กำลังเป็นวัยรุ่นบวกกับสถานการณ์ปัจจุบันไม่ง่ายเลย แต่ผ่านได้ทุกครั้งเพราะกำลังใจนี่แหละ หากชอบคลิปข่าวนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ